โอ๊ย อาร์ต เอาเปลือกทุเรียนมาพันตัวไว้ทำไม
กลิ่นตัวคุณเหม็นน่ะเหม็นจนผมเนี่ยนอนแทบไม่ได้เลยแถมคุณยังจะมากอดผมอีกอะ
คุณก็รู้ว่าฉันท้องอยู่อ่ะพวกน้ำหอมพวกโคโลนอะไรอย่างเงี้ยฉันใช้ไม่ได้มันถึงได้ตัวเหม็นแบบนี้ไง
ผมรู้ว่าคุณใช้ของพวกนั้นไม่ได้อะ แต่คุณจะมากอดผมได้ไหมอะผมเหม็น โอ้ย
อาร์ต คุณไปทำอะไรตรงนั้นนะคะ
คือน้ำว้าคือผมอยากนอนคนเดียวอ่ะ
หมายความว่าไงคะอยากนอนคนเดียว
เออ คือว่า ผมกลัวว่าผมนอนดิ้นแล้วไปโดนคุณน่ะ คุณยิ่งท้องอยู่ผมว่าคุณนอนคนเดียวอ่ะน่าจะสบายตัวกว่านะ
แต่ฉันอยากนอนกอดคุณนี่คะ
เออ คุณก็นอนกอดหมอนข้างไปก่อนก็แล้วกันนะ
อาร์ต นี่คุณเป็นอะไรอะ ตั้งแต่ฉันท้องคุณก็เปลี่ยนไป เพราะฉันไม่สวยฉันไม่หุ่นดีเหมือนเดิมใช่ไหมคุณเลยไม่รักฉันอะ
คือมันไม่ใช่แบบนั้นน้ำว้า คือ
คุณไม่รักฉันแล้วจริงด้วย
เออ คือผมขอโทษ คือผมไม่ได้หมดรักคุณเลย
งั้นคุณก็ให้ฉันนอนกอดสิคะคุณก็รู้ว่าฉันท้องอะอารมณ์อ่อนไหวแค่ไหนคุณยังจะมาทำให้ฉันเสียใจอีกอะ
เออเออ ก็ได้ กอดแล้วกอด
เย้ โอ๊ย อาร์ต นี่คุณทำอะไรอ่ะ เอาเปลือกทุเรียนมาพันตัวไว้ทำไม
เออคือผม
นี่คุณรังเกียจฉันถึงขั้นทำขนาดนี้เลยเหรอ
คือผมไม่ได้รังเกียจคุณแต่ว่า
แต่อะไร ไม่เรียกรังเกียจเราจะเรียกว่าอะไร
คือ คือ ผมไม่อยากให้คุณนอนกอดก็แค่นั้นน่ะ
อาร์ต นี่คุณหมดรักฉันแล้วจริงๆใช่ไหม ถึงไม่อยากให้ฉันนอนกอดคุณอะ
คือมันไม่ใช่แบบนั้นน้ำว้า
ไม่ใช่อย่างนั้น เราจะเรียกว่าอะไร
เออคือ ก็ กลิ่นตัวคุณเหม็นน่ะ เหม็นจนผมเนี่ยนอนแทบไม่ได้เลยแถมคุณยังจะมากอดผมอีกอะ
อาร์ต คุณก็รู้ว่าฉันท้องอยู่อ่ะ พวกน้ำหอม พวกโคโลนอะไรอย่างเงี้ย ฉันใช้ไม่ได้ มันถึงได้ตัวเหม็นแบบนี้ไง
ผมรู้ว่าคุณใช้ของพวกนั้นไม่ได้อะ แต่คุณจะมากอดผมได้ไหมอะผมเหม็น
คุณพูดแบบเนี้ยเหมือนคุณรังเกียจฉันเลยนะ
คือผมขอโทษแต่ว่าผมเองก็ทนกลิ่นตัวคุณไม่ไหวเหมือนกันน่ะ
เราจะให้ฉันทำยังไงอะ
คือคุณไม่ต้องทำอะไรนะ ก็ไม่ต้องมานอนกอดกันก็พอละ
แต่ฉันอยากนอนกอดคุณนี่คะ
แต่ผมทำไม่ได้จริงๆน้ำว้า
ทำไมทำไม่ได้อะ ที่ฉันตั้งท้องลูกของคุณอะ ฉันยังทนได้เลย แต่ก่อนคุณไม่เป็นแบบนี้นะ
ก็มันไม่เหมือนกันน้ำว้าแต่ก่อนคุณไม่ได้ท้องไง เอาแบบนี้ก็แล้วกัน เพื่อตัดปัญหาเนี้ย พรุ่งนี้เราสองคนไปปรึกษาคุณหมอกันดีกว่า ว่ามันพอที่ทำอะไรได้บ้างให้กลิ่นตัวของคุณเนี่ยหายเหม็นโอเคไหม
ก็ได้ค่ะ
แต่ตอนนี้เราสองคนแยกกันนอนไปก่อนนะ อุ้ย
วันนี้มาทำอะไรกันคะ
เออคือ เราสองคนมีเรื่องอยากจะมาปรึกษาคุณหมอครับ
ได้เลยค่ะ ปรึกษาเรื่องอะไรคะ
คืองี้นะครับ ภรรยาของผมเนี่ยเธอกำลังตั้งครรภ์อ่อนๆอยู่ ปกติพวกเราก็นอนกอดกันทุกคืนครับ แต่หลังจากที่ภรรยาผมตั้งท้องเนี่ยกลิ่นตัวของเธอก็แรงขึ้น จนผมไม่สามารถนอนกอดเธอได้ เราก็เลยมีปัญหากันเรื่องนี้ครับ
คุณหมอคะ คุณหมอพอจะแนะนำได้หรือเปล่าคะว่าทำยังไงเนี่ยที่ทำให้ฉันไม่มีกลิ่นตัว เวลาที่สามีเขาไม่ยอมกอดฉันนะคะทำให้ฉันรู้สึกหมดคุณค่ายังไงก็ไม่รู้ แล้วก็ตั้งแต่ฉันท้องเนี่ยฉันก็รู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไป รู้สึกว่าเขาไม่รักฉันเหมือนเดิมค่ะ
อืม คุณคะ คุณเข้าใจใช่ไหมคะว่าตอนเนี้ยภรรยาของคุณเนี่ยต้องการความรักแล้วก็ความเอาใจใส่จากคุณมากๆ การที่ผู้หญิงคนหนึ่งตั้งท้องเนี่ยเธอต้องเสียสละมากเลยนะคะ ครีมก็ทาไม่ได้สารเคมีต่างๆเนี่ยก็ต้องงด ร่างกายเนี่ยก็ต้องให้สารอาหารกับลูกผิวก็แห้งผมก็ร่วงอารมณ์ก็จะขึ้นขึ้นลงลงหมออยากให้คุณเนี่ยเข้าใจเธอตรงนี้ด้วยนะคะ
คือผมเข้าใจครับ แต่ว่าผมเองก็ไม่รู้ว่าทำไมผมถึงเป็นแบบนี้ ผมไม่ได้รังเกียจภรรยาของผมนะครับ ผมยังรักภรรยาของผมเหมือนเดิมทุกอย่าง ผมเองก็ไม่รู้ว่าทำไมผมถึงทนกลิ่นตัวเธอไม่ได้ ผมยังหงุดหงิดตัวเองอยู่เหมือนกันครับ
งั้นคุณรอหมอสักครู่นะคะเดี๋ยวหมอมา
หมอคะ หมอเอาของเปรี้ยวมาให้ฉันทำไมอะคะ
หืมตาสว่างเลย ผมอยากกินแบบนี้มานานแล้ว
อาร์ต คุณไม่เปรี้ยวเหรอคะ
คุณคะฉันว่าเนี่ยสาเหตุที่สามีคุณเหม็นตัวคุณเนี่ยเป็นเพราะว่าสามีคุณแพ้ท้องแทนคุณนะคะ
ฮะ แพ้ท้องแทนฉันเหรอคะ
มันจะเป็นไปได้ไงครับคุณหมอ ผมเนี่ยนะจะแพ้ท้องแทนเมีย ผมไม่ได้ท้อง
อาการแบบเนี้ยเกิดขึ้นได้หลายปัจจัยค่ะ หลักๆก็คือเกิดจากความเครียด ความกังวล เพราะว่าคุณเนี่ยกำลังจะเป็นพ่อคน ทำให้ฮอร์โมนในร่างกายเนี่ยเสียสมดุลค่ะ แต่ว่าหลักๆเลยเนี่ยคือคุณสามีเนี่ยรักแล้วก็ห่วงใยภรรยามาก ก็เลยเกิดอาการแพ้ท้องแทนภรรยานะคะ
นี่คุณรักฉันมากจริงๆเหรอคะอาร์ต
ก็จริงสิครับ ถ้าผมไม่รักคุณน่ะ ผมจะแต่งงานมีลูกกับคุณทำไม ยิ่งคุณจะต้องเสียสละมีลูก ไหนจะต้องอุ้มท้องอีกตั้งเก้าเดือน แล้วไหนจะต้องคลอดอีกอ่ะ จะเจ็บแค่ไหนก็ไม่รู้ มันเลยทำให้ผมยิ่งรักและยิ่งเป็นห่วงคุณมากกว่าเดิมอ่ะ
ที่แท้เนี่ยที่คุณเหม็นฉันเพราะว่าคุณรักฉันมากจนแพ้ท้องแทนฉันเลยเหรอคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะน้ำว้า ผมขอสักคำได้ไหมอะผมเปรี้ยวปากไม่ไหวละ น้ำว้า
อาร์ต นี่คุณทำอะไรอ่ะเดี๋ยวก็หายใจไม่ออกหรอก
ก็เอาสำลีอุดจมูกไว้ไงครับ จะได้นอนกอดคุณได้ จะได้ไม่เหม็นตัวคุณด้วย
โถอาร์ตขอบคุณนะคะที่คุณทำเพื่อฉันขนาดเนี้ย
ถ้ามันทำให้คุณมีความสุขอะผมก็ดีใจแล้ว
แค่ฉันรู้ว่าคุณเนี่ยรักฉันกับลูก ฉันก็มีความสุขแล้วค่ะ
ก็ผมบอกคุณแล้วไงว่าผมไม่ได้หมดรักคุณ ผมก็แค่แพ้ท้องแทนเมียอยู่ก็แค่นั้นน่ะ ไปเรานอนกันเถอะ วันนี้ผมจะให้คุณนอนกอดทั้งคืนเลย
เออไม่เป็นไรค่ะ คุณไม่ต้องมานอนกอดฉันก็ได้ฉันสงสารคุณน่ะ
เอ้าทำไมเหรอครับ
เดี๋ยวฉันกอดเจ้านี่แทน
เฮ้ย เอ่อน้ำว้า แล้วนี่ คุณจะโอเคเหรอครับ
โอเคสิคะเดี๋ยวฉันเนี่ยกอดเจ้านี่ไปก่อนไว้รอคุณหายแพ้ท้องเนี่ยฉันค่อยกอดคุณก็ได้
คุณแน่ใจนะว่าคุณจะไม่น้อยใจแล้วจะไม่ร้องไห้อีกอะ
แน่ใจสิคะก็ตอนนั้นน่ะฉันคิดว่าคุณไม่กอดฉันน่ะเพราะว่าคุณน่ะหมดรักฉันแล้ว แต่ตอนเนี้ยฉันรู้แล้วนะคะว่าที่คุณเป็นแบบเนี้ยเพราะคุณรักฉันมาก แค่เนี้ยฉันก็นอนหลับฝันดีแล้วค่ะ
ขอบคุณนะน้ำว้าที่เข้าใจผมอะ
ขอบคุณคุณเหมือนกันนะคะที่เข้าใจฉัน
ผมสัญญานะ ว่าถ้าผมหายแพ้ท้องเมื่อไหร่เนี่ย ผมจะนอนกอดคุณกับลูกทุกคืนเลย
ขอบคุณนะคะที่คุณเสียสละแพ้ท้องแทนฉันน่ะ
น้ำว้า
เดี๋ยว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 ก่อนค่ะ คุณไม่เหม็นฉันเหรอคะ
ไม่เป็นไรครับ ผมอุดจมูกอยู่ ไหน ขอผมกอดเมียหน่อยสิ มา